Good morning students สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะมาพบกับครูน้ำนะคะ ในคลิปวิดีโอการสอนนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันวันนี้ครูน้ำต้องบอกนักเรียนว่า Welcome to LERDPANYA School ค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนนะคะ กลับเข้าสู่โรงเรียนของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถึงแม้วันนี้นะคะ การสอนของเราจะไม่ได้เจอกันในชั้นเรียนนะคะ แต่เราก็เจอกันในทางหน้าจอคอมหรือว่าทางการเรียนทาง YouTube นั่นเองนะคะ วันนี้วิชาของครูน้ำนักเรียนหลายคนพอรับทราบแล้วว่า วิชาที่ครูน้ำสอนเป็นในเรื่องของวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ วันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกัน เวลาเรียนกับครูน้ำเนี่ยในห้องเรียนครูน้ำมักจะมีคำถามมาถามนักเรียนในทุกๆวัน เพื่อเป็นการเตือนความจำนักเรียนนั่นเองนะคะคำถามแรกของคลิปวิดีโอนี้ครูน้ำอยากถามนักเรียนว่า What day is today? นักเรียนดูซิในบนกระดานถามว่าอะไร ถามว่าวันนี้เป็นวันอะไร Today is Tuesday วันนี้เป็นวันอังคาร เพื่อเป็นการเตือนสตินักเรียนนั่นเองนะว่าวันนี้ที่มันเป็นปัจจุบันแล้วเนี่ยวันนี้มันคืออะไรนั่นวันอะไรนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูหนังสือที่เราจะต้องใช้เรียนในวิชาภาษาอังกฤษกันนะคะเล่มนี้นะคะจะเป็น Guess What เล่มสีเหลือง เป็น Activity Book ก็คือจะเป็นแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเล่มค่ะเป็น Guess What ที่เป็น Pupils Book ก็จะเป็นหนังสือเรียนนะคะสองเล่มนี้เราจะใช้ควบคู่กันนะคะนักเรียน แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะ นักเรียนเตรียมหนังสือไว้แล้วเนาะนะคะ ถ้านักเรียนเห็นหนังสือแล้วนักเรียนเตรียมหนังสือไว้เลย ครูน้ำก็จะขอแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษสั้นๆ ก่อนว่า Hello, my name is Teacher น้ำสวัสดีนักเรียนทุกคนอีกหนึ่งรอบนะคะ ชื่อของครูน้ำนะคะ ก็คือคุณครูน้ำนั่นเองนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักนักเรียนทุกคน เดี๋ยวเราไปเข้าสู่บทเรียนตามคำสั่งที่ครูน้ำบอกไว้ในหน้าสไลด์กันเลยนะคะ วันนี้คำสั่งแรกครูน้ำบอกว่า Open your books at page 4 and 5 please ก็คือให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า 4 และก็หน้า 5 ค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือ Pupils Book หรือ Get What ระดับชั้นป.4 กันเลยนะคะ นักเรียนเปิดแล้วนะคะครูน้ำก็ดูไปตามนักเรียนด้วยจะเป็นในบทแรกเลย Lesson 1 เป็น Welcome back นักเรียน look at the picture นักเรียนมองรูปภาพสิว่ารูปภาพนี้มีใครบ้าง มีอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วจะเกิดขึ้นในสถานที่ไหนนั่นเองนะคะ บทเรียนแรกวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ Welcome back นะยินดีต้อนรับกันกลับมาค่ะ พอนักเรียนดูรูปภาพแล้วนะคะ นักเรียนอย่าเพิ่งเปิดไปไหนนะ นักเรียนดูในหน้าจอสไลด์ที่ครูน้ำให้ก่อน ครูน้ำมีคำถามหลายคำถามเลย ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียนกัน ครูน้ำอยากถามนักเรียนทุกคนว่า Is the photo of a city or countryside คำถามแรกถ้าแปลเป็นภาษาไทยช่วยกันแปลครูน้ำอยากรู้ว่ารูปภาพเนี้ย เป็นรูปภาพที่อยู่ในไหนเอ่ย เป็นรูปภาพที่อยู่ในเมืองหรือว่าชนบท ยังไม่ตอบนะ นักเรียน look at the picture แล้วก็ตอบเก็บคำตอบไปในใจ ส่วนประโยคที่สองครูน้ำถามว่า Is it a cold day? มันเป็นวันที่หนาวใช่ไหมอ่ะ ดูจากไหนนะ ดูจากการใส่เสื้อผ้าหรือเปล่า หรือดูจากสภาพแวดล้อมในรูปภาพ ข้อประโยคคำถามข้อที่ 3 ถามว่า Are there any trees? แล้วมีต้นไม้เยอะเลยใช่ไหม มีต้นไม้จำนวนมากเลยใช่ไหม Look at the pictures. ประโยคต่อไป ประโยคคำถามต่อไปถามนักเรียนว่า How many children are there? และมีเด็กๆอยู่จำนวนเท่าไหร่ มีอยู่ประมาณกี่คนนี่คือคำถามที่ครูน้ำถามนักเรียนทิ้งไว้ แต่นักเรียนจะต้องตอบครูน้ำให้ได้นะ โดยดูจากรูปภาพ อีกสองคำถามก่อนที่ครูน้ำจะเฉลย ครูน้ำถามนักเรียนว่า What is the teacher wearing? คุณครูที่อยู่ในรูปภาพอะค่ะ สวมใส่เสื้อผ้าอย่างไร และข้อสุดท้ายประโยคคำถามสุดท้าย What color is her shirt? เสื้อเชิ้ตของ teacher สีอะไรนักเรียนพอได้คำตอบแล้วครูน้ำอุตส่าห์อ่านแล้วก็พาแปลไปด้วย เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกัน มาดูคำถามแรกเลยที่ครูน้ำถามนักเรียนไปนะคะ Is the photo of a city or countryside? ตกลงในภาพเนี่ยมันเป็นรูปภาพที่อยู่ที่ไหน เป็นชนบทหรือในเมืองคะคำตอบข้อนี้คือ countryside ค่ะ ก็คืออยู่ทางชนบทเนาะ ไม่ได้อยู่ในเมืองเพราะว่ามีป่า ต่อไป Is it a cold day? มันเป็นวันที่หนาวใช่ไหม หนาวหรือไม่หนาวดูจากการใส่เสื้อผ้าของเด็กๆ แล้วก็คุณครูค่ะ ถาม is it ก็ต้องตอบ yes it is แต่ถ้ามันไม่หนาวก็ต้องเป็น no it isn't นะคะ ต่อไป Are there any trees? มีต้นไม้มากมายเลยใช่ไหมมีต้นไม้อยู่จำนวนหนึ่งเลยใช่ไหม Yes, they are นะคะ ต้นไม้มีหลายต้นแล้วก็เปลี่ยนสรรพนามเป็น they นั่นเอง เดี๋ยวเราจะได้มาเรียนกันในระดับต่อไปเนาะ ต่อไป How many children are there? มีเด็กนักเรียนทั้งหมดเท่าไหร่กี่คน There are four children มีอยู่ 4 คนที่เดินอยู่กับคุณครูนั่นเองนะคะ คำถามต่อไปนะคะเขาถามว่า What is the teacher wearing? แล้วคุณครูเนี่ยสวมใส่เสื้อผ้าอะไรเสื้อผ้ายังไงลูกเขาเป็นเสื้อเป็นคอปกใช่ไหมภาษาอังกฤษก็คือ T-shirt นั่นเองนะคะและคำถามสุดท้าย What color is her shirt? แล้วคุณครู ใส่เสื้อเชิ้ตสีอะไรเอ่ยนักเรียนดูจากรูปภาพสิคะใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวนั่นเองนะคะโอ้ง่ายมากเลยเนาะนักเรียนก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนเราจะต้องลองสังเกตรูปภาพแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองตอบคำถามกันอย่างนี้นะคะ ในหน้านี้นะคะนักเรียนเปิดมาหน้านี้แล้วนะคะนักเรียนดู look at the picture ก็คือมองไปที่รูปภาพและนักเรียนลองดูคำศัพท์ที่เขาให้นักเรียนมาทั้งหมด6คำนะคะคำแรกคือคำว่า dark hair คำที่สองคือคำว่า straight hair นะคะแล้วก็คำที่สามคำว่า glasses คำที่สี่คือคำว่า fair hair คำที่ห้าคือคำว่า curly hair และคำที่หกคือคำว่า red hair นะคะนักเรียนลองดู ตัวเลขว่าตัวเลขนั้นมันไปตรงอยู่กับ บุคคลในภาพคนไหนเนาะแล้วบุคคลในนั้นก็มีลักษณะอย่างไรเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวเราจะดูคำศัพท์ไว้แค่นี้ก่อนแต่ในหน้าไปนักเรียนไม่ต้องเปิดไปหน้าไหนนักเรียนอยู่ในหน้าเดิมแต่นักเรียนดู สไลด์นี้นะคะสไลด์นี้ที่จริงอ่ะครูน้ำจะแจ้งก่อนว่ามันเป็นการฟังซีดีแต่ทีเนี้ยเราไม่ได้อยู่ในห้องเรียนด้วยกันนะคะครูน้ำก็จะพาอ่านให้นักเรียนฟังนักเรียนจะได้รู้ว่าบุคคลหรือตัวละครในหนังสือเรื่องนี้เขาเป็นใครทำอะไรและเขาชอบหรือไม่ชอบอะไรกันบ้างโดยที่เดี๋ยวเราจะไปตอบคำถามในท้ายคลิปกันนั่นเองนะคะทีนี้มาดูในตัวละครแต่ละคนนะมาดูลูคัสก่อนเราจะได้รู้ว่าลูคัสเนี่ยเป็นคนไหนในรูปภาพนักเรียนเปิดหนังสือดูแล้วก็ดูสไลด์ตามครูน้ำไปด้วยนะคะ มาดูลูคัสครูน้ำยังไม่บอกว่าลูคัสคือใครอ่ะทีนี้ลูคัสเขาบอกว่า Hello, I'm Lucas. I'm 10. I have got short dark hair and brown eyes. I love sport and I love animals too. This is my dog. His name is Max and he is 4. He loves football. Max ครูน้ำอ่านให้ฟังแล้วแล้วก็เป็นประโยคสั้นๆง่ายๆนะคะทีนี้ครูน้ำจะพาแปล ลูคัสบอกสวัสดีฉันชื่อลูคัส I am 10 ก็คือฉันอายุ 10 ขวบไม่มี years old ก็ได้บางคนบอกครูน้ำทำไมไม่เห็นมี I am 10 years old บางทีภาษาอังกฤษก็มีนะในรูปย่อเราบอก I am 10 แค่นี้ก็พอนะคะต่อไป I have got short dark hair and brown eye คือเขาอะ เป็นคนที่ผมอะสั้นดำไปดูเองดูรูปภาพเอาเองว่าใครสั้นดำแล้วก็ brown eye มีตาสีน้ำตาล I love sport and I love animal too แล้วเขาก็รักในการเล่นกีฬาแล้วก็รักสัตว์เหมือนกันนะ This is my dog เขาชี้ไปที่หมาของเขา นี่คือสุนัขของเขาใช่ไหมคะ แล้วก็สุนัขเนี่ยมีชื่อว่า Max and he is 4 อายุ 4 ขวบหมาตัวนี้อาจจะไม่ได้ใช้สรรพนามว่า it เนาะเขาอาจจะให้เกียรติก็ได้นะว่าหมาตัวนี้เป็นเหมือนเพื่อนอะไรประมาณนี้นะคะ He loves football เนี่ยหมาตัวนี้ทำไมคะ รักฟุตบอล แล้วเขาเป็นเหมือนคำอุทานแม็กประมาณนี้นะคะ อันนี้เราได้หนึ่งคนแล้วคือลูคัส เราไปดูบุคคลต่อไปตัวการ์ตูนคนต่อไป เขาชื่อลิลลี่ลิลลี่เนี่ยจะต้องเป็นผู้หญิง เขาบอกว่า My name is Lily. Lucas and Tom are my friends. I'm 11 and I have got long straight hair. I have got brown eyes and I have got glasses. I love music and sport. My favorite sport is roller skating. มาช่วยกันแปลนะคะ ลิลลี่บอกว่าชื่อของฉันน่ะคือลิลลี่นะคะ ลูคัสกับทอมเนี่ยเขาเป็นเพื่อนของฉันเนี่ยแหละ และฉันก็อายุ 11 ขวบ ฉันเนี่ยมีผมที่ยาวตรง แล้วก็มีตาสีน้ำตาล แล้วก็ใส่แว่นตาด้วย ฉันน่ารักในเสียงเพลงดนตรี และก็กีฬา ส่วนกีฬาที่ฉันชื่นชอบก็คือ roller skate นั่นเองค่ะ นี่คือลิลลี่ นักเรียนลองดูสิว่าคนไหนคือลิลลี่ ต่อไปบุคคลต่อไปคนนี้คือชื่อทอมนะคะ ทอมก็บอกว่า and I am Tom และฉันก็คือทอม I am 12 and I have got short fair hair. I like science and I like art too. I love painting and drawing. I have got lots of pets. This is my sister. Her name is Anna and she is 5 นะคะบทความนี้ก็แปลได้ว่า และฉันก็ชื่อทอม ฉันน่ะมีอายุ 12 ขวบ และฉันน่ะก็มีผมที่ทำไมคะ ตรงสั้นนะคะ ฉันน่ะชอบวิชาวิทยาศาสตร์ และก็ชอบวิชาศิลปะเหมือนกัน ฉันน่ารักในการระบายสีการวาดภาพมากเลยนะคะ แล้วเขาอ่ะก็มีสัตว์เลี้ยงด้วยหลายตัวเลย แต่ไม่ได้บอกประเภทมานะว่าเป็นสัตว์เลี้ยงประเภทไหน แล้วก็นี่คือน้องสาวของฉัน หล่อนมีชื่อว่าแอนนา และหล่อนก็อายุ 5 ขวบนักเรียนลองดูรูปภาพเองว่าคนไหนคือทอม แล้วก็ต้องมีแอนนาน้องสาวของทอมด้วยนะคะ คนสุดท้าย คนสุดท้าย เขาบอกว่าเขาชื่อแอนนา แอนนาบอกว่า Yes, I am Anna. I have got red hair and green eyes. I love animals too. This is my doll. She has got curly hair. ลูคัสบอกว่า Max, come here. ก็มีลูคัสเพิ่มมาอีกหนึ่งประโยค แต่แอนนาก็แนะนำตัวเองว่าใช่ฉันชื่อแอนนา ฉันน่ะมีผมสีแดงและก็ตาสีเขียว ฉันน่ะชอบสัตว์เหมือนกันนะ This is my doll ก็คือเนี่ยตุ๊กตาของฉัน She has got curly hair หล่อนมีผมสั้น แล้วลูคัสก็เรียกแม็กแม็ก come here มานี่นี่ก็เป็นเนื้อเรื่องในเรื่องบทแรกที่เราได้เรียนกัน ที่จริงอ่ะเราจะต้องฟังซีดีค่ะนักเรียน แต่ทีนี้ไม่มีซีดีก็ไม่เป็นไร เราก็มาฟังประโยคที่เขาแนะนำตัวเองแต่ละคนนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูทบทวนคำศัพท์อีกรอบ ที่เราได้เจอในบทเรียนนี้ก็จะมีคำว่า dark hair, straight, glasses, fair hair, curly hair แล้วก็ red hair นั่นเองนะคะ เป็นคำศัพท์ที่เราจะได้เจอในสมุดท่องศัพท์ นักเรียนอย่าลืมท่องศัพท์กันนะคะ มันจะมีคำศัพท์พวกนี้ด้วย ทีนี้นักเรียนพอเราได้ทราบประวัติของแต่ละคนแล้วอะนักเรียนจะต้องมา answer the question ช่วยกันตอบคำถาม คำถามแรกคือ นักเรียนสามารถเอากระดาษมาจดได้นะ ว่าแต่ละคนอะประวัติเป็นยังไงอายุเท่าไหร่ แล้วก็เดี๋ยวครูน้ำจะเฉลยไว้ในคลิปนี้เลยนะคะ ข้อแรกเขามาถามว่า How old is Lucas? ลูคัสอายุเท่าไหร่นะคะ ต่อไป What is the dog is name? และสุนัขอะชื่อว่าอะไร What is Lily's favorite sport? กีฬาที่ลิลลี่ชื่นชอบคือกีฬาอะไร How old is Tom? และทอมมีอายุเท่าไหร่ มาดูเฉลยกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่า How old is Lucas? Lucas, he is 10 years old. ข้อ 2 ถามว่า What is the dog is name? สุนัขตัวนี้จำได้หรือเปล่า ชื่ออะไร His name is Max นะคะ เป็นชื่อของสุนัขนะ Max ต่อไปข้อ 3 What is Lily's favorite sport? จำได้เปล่าว่าลิลลี่ชอบเล่นกีฬาอะไร Her favorite sport is roller skating นั่นเองนะคะ มาดูคำถามที่ 4 5 6 7 ข้อที่ 4 ถามว่า How old is Tom? ทอมมีอายุเท่าไหร่นะคะ เมื่อกี้ถามไปแล้วแต่ยังไม่ได้เฉลย ข้อ 5 What does he like doing? ข้อ 6 Who is Tom's sister? ใครเป็นหรือคือน้องสาวของทอม แล้วก็ข้อ 7 What does she like? หล่อนชอบอะไร ไปดูเฉลยกันค่ะนักเรียน ข้อที่ 4 นะคะ อายุของทอม How old is Tom? Tom คือ he is 12 years old นะคะ แต่ละคนเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนกัน แต่ช่วงเวลาของอายุอาจจะไม่เท่ากันนะคะ นักเรียน ข้อ 5 What does he like doing? แล้วเขาชอบทำอะไร He likes painting and drawing ก็คือชอบในการระบายสีวาดภาพนั่นเองนะคะ Who is Tom's sister? ใครคือน้องสาวของทอม แอนนา นั่นเองคนสุดท้ายที่ครูน้ำเล่าให้ฟังใช่ไหมคะ และข้อ 7 What does she like? She like อะไรหรอ She likes animal หล่อนก็เป็นคนที่รักสัตว์หรือว่าชอบสัตว์เลี้ยงสัตว์นั่นเองนะคะทีนี้คำสั่งก็บอกว่า open your activity book at page 4 วันนี้เรียนหน้าเดียวเองนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือที่เป็น activity book อีกเล่มหนึ่งไปที่หน้าที่ 4 เลยค่ะนะคะ แบบฝึกหัดวันนี้ง่ายมากนะคะ เป็นในบทเรียนของ Wecome back ในหน้าที่ 4 นะคะครูน้ำก็ฝากการบ้านไว้หน้านี้นะคะ ในหัวข้อที่ 1 นะคะครูน้ำจะอธิบายการบ้านให้ฟัง Look and write the number ให้นักเรียนเนี่ยเขียนตัวเลขว่าแต่ละคนเนี่ยมีลักษณะอย่างไร อย่างข้อที่1เนี่ยในช่องข้างล่างนักเรียนต้องดูช่องข้างล่างก่อนเขาบอกว่า curly hair ผมหยิกงอ นักเรียนลองดูรูปภาพซิ1ถึง6ใครมีลักษณะผมหยิกงอนั่นเอง แล้วก็เอาตัวเลขมาเติมนะคะ ส่วนหัวข้อที่ 2เขาให้ look and write the word นะคะ ก็คือดูแล้วก็เขียนคำนะคะ อย่างครูน้ำจะบอกไว้ว่าข้อ 1 ถึงข้อ 4 จะเป็น he has got ก็จะเป็นผู้ชายคนนี้ ส่วนผู้หญิงก็จะเป็น she has got ก็จะเป็นผู้หญิงคนนี้ เราจะต้องเขียนคำศัพท์ที่เป็นลักษณะรูปร่างท่าทางของเขา อย่างข้อ 1เขาทำตัวอย่างมาว่า he has got short hair นอกจากเขาจะมีผมสั้นแล้ว ลักษณะของผู้ชายคนนี้ยังมีอะไรอีกนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ลงมา ส่วนผู้หญิงคนนี้มีผมยาว เขาบอกว่าอะไร She has got long hair อ่ะคราวนี้คำว่า long ทีนี้นักเรียนก็ลองสังเกตผู้หญิงคนนี้อีกทีสิว่าผู้หญิงคนนี้มีลักษณะหรือคำศัพท์อะไรที่เราจะต้องเขียนใส่ลงไปในนี้อีกนะคะ นักเรียนลองทำมาก่อนเนาะ ส่วนข้อ 3 เป็น look at activity 2 write the word คือข้อ 3 กับข้อ 2 จะต้องสัมพันธ์กันนะคะ นักเรียน นักเรียนต้องทำข้อ 2 ให้เสร็จก่อน นักเรียนถึงจะมาทำข้อ 3 ใหญ่ได้นะคะ อย่างในตารางแรกเขาบอกว่า how are they the same? Same คำนี้แปลว่าเหมือนกัน กับ how are they different นะคะ ก็คืออะไรที่พวกเขาแตกต่างกัน สิ่งที่เขามีเหมือนกันคือ ผมหยิกทั้งคู่เลยก็ต้องเป็น he has got curly hair แล้วก็ she has got curly hair อีกหนึ่งอย่างที่เขามีเหมือนกันคืออะไร นักเรียนต้องเขียนตรงนี้ ส่วนสิ่งที่เขามีแตกต่างกันนะคะ ให้นักเรียนมาเขียนตรงนี้ อันนี้ในหน้านี้เลยไม่ยากใช่ไหมคะนักเรียนนะคะ วันนี้คำศัพท์ง่ายๆที่ครูน้ำสอนให้นักเรียนนะคะ ยังไงสำหรับวันนี้นะคะ งานที่ครูน้ำสั่งไปนะคะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจเนาะยังไงนักเรียนก็ลองตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ ยังไงวันนี้ครูน้ำก็ต้องลาไปก่อนนะคะ See you goodbye ค่ะ แล้วก็เราเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ